เทพบุตรไซเอวแม่ลำไยปาท่องโก๋พรุ่งนี้เช้า ใครจะชนะครับ
Phailin บินเที่ยว มา ถ่ายทอดสด ทุกเที่ยวเลยหลังจากนี้ไป
ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยว Phailin บินเที่ยวเนี่ย จะ ลิงก์สัญญาณไปยัง ที แอล บี ครับ
เออ
หรือยาวถ่ายทอดสดของป๋าจิตจิตจิตพิทักษ์รังกิจ ไม่แน่ใจว่าสนามวันนี้ที่สนามไหนครับของไทยลองโบน
ดูได้ทุกประเทศ ยกเว้นประเทศอะไรนะ
ออก
ออกมาแล้ว
รอรองชนะเลิศคู่นี้มาดูบอกว่าสิริพงษ์งามอยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งตะนนไล่บนไล่บีไล่บนไล่บีไล่ขยี้กับสายเหี่ยวเทพบุตรสายเหี่ยวแม่ลำใจปาน้องโขไล่บีไล่ขยี้กันมาออกมาได้ประมาณร้อยห้าสิบเมตรต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างขุดต่างคนต่างเปิดระเบิดน้ำใจกันไล่บีไล่ขยี้กันมาหัวด้วยจะคู่ขี้ยังสูสีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่ามาลำใจแม่ลำใจปาท้องโขสายเหี่ยวจะหนีหรือว่าจะรีนาวาพงงามจะหนีมาให้ไล่บีหัวเหลือเสมอเสมอกันอยู่โอ้ย
เอาละไว้หัวนั่นเสมอกันอยู่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่แม่ว่าไงลำใจแม่ลำใจบอกว่าจะหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือว่ายังไงกันขึ้นมาอยู่แต่โพงามโพงามสิรินาวากดแรงกดแรงกันแซงได้หรือไม่ได้
แสงได้หรือไม่ได้ครึ่งสนามแล้วบอกว่าดูว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปแน่นอนเที่ยวนี้ดูว่าใส่เหี่ยวแม่ลำไยแม่ลำไยปาทองโขใส่เหี่ยวเจอกับสิริสิริพงษ์งามสิริพงษ์งามตีนาวาพงงามตีนาวาพี่น้องพี่น้องจากแดนมือพี่น้องจากพอพิสัยไล่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาใส่เหี่ยวลุกขึ้นมาเชียร์กันไว้แม่เงินแม่เงินแม่เงินเรามาเชียร์กันพงงามพงงามพงงามเชียร์เหี่ยวพงงามใส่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 เหี่ยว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 
เลยใส่กล้องแท้ อ่ะกดบันทึกเลย
แพ้นอกแพ้นอกแพ้
สุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำครับพี่น้องครับโอ้โห
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้ ใส่เอว
อะไรจะขนาดนี้ โอ้โหโหโห แม่สุดมันเลยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่จุดสตาร์ทนี่ไม่หยุดหายใจเลยเว้ย ไล่ไม่ขยี้กันมาตลอดเส้นทางระยะสี่ร้อยเมตร
แม่
โอ้โห
ไออิ๋วนี่ก็โชว์สุดยอดจริงๆ
ผลการตัดสินเรือรอบรองชนะเลิศคู่ที่ยี่สิบเก้า ระหว่างเรือร่องน้ำสีแดงโพงามสิรินาวา และเทพ
พบกับเงิน
ใจเอ๋วครับแม่ ลำใหญ่ ปาท่องโก๋ เรือที่ชนะได้แก่เรือน้ำสี น้ำเงินครับ